ตุ๊กตาที่ใช้ถือมันเป็นตุ๊กตาผีสิง
เอา มันเลยมาฆ่ากูเลย
เออ
เลยมา
เออเนี่ยถ้าใครถือตุ๊กตาจะตาย
อันนี้นะคะคอ
ตก
สเพย์เป็นเกย์ มาค่ะมาค่ะมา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 หมูเด้ง
มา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 หมูเองมึงอันนี้อันมึงอันนี้ด่านใหม่นะ
ตอนนี้ตาย
No
อันนี้ด่านใหม่ที่ไม่ใช่ด่านเมื่อกี้อะ
เราขยะไปทิ้งก่อนนะหมดกินห้องเรา
ด่านใหม่อีก
อ่า
มดกินควยเธอเปล่า
อุ๊ย
อีปังเย็นนะ
เย็นหรอ
เออเย็นเย็นไม่แต่ว่าหมายถึงว่าอากาศมันเย็น
อ๋อ อีรัตมาเร็ว
ปังน่ากลัวมากกูไม่อยากเข้าเลย
อีรัตรอบนี้
ไม่อยากเข้าน่ากลัวมาก
รอบนี้เป็นซ่องค่ะ เป็นบ้านแม่เรา <laughs> เออเออเดินแล้วเดินแล้วทำภารกิจ
แป๊บนึงนะเราขอปรับตัวสภาพบรรยากาศก่อน
ไปเข้าไปเร็ว
วิเรากลัวเราออกเลยได้ปะ
ไม่แรกเอา ใครเอาอันนั้นไป
อุ้ยมีแฉลงด้วยพวกเธอ
ใครเอาที่วัดอุณหภูมิไปอีกอันหนึ่งอ่ะ
เรา
กู
เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่เราหรอก
จุดเทียนก่อน
เราหนังสือมานะ
โอเคจ้ะให้มันขีดเขียนระบาย
อุ้ยอุ้ยเราเปิดไฟ อันนี้
ไม่เอา
เรา
สาบานว่าไฟฉายจริงปะ
จริง
ไหนพวกเธออยู่ไหน
นี่อยู่นี่ อีแก่กูอยู่หลังนี้
มึงกูเจอไพ่ทาโร่
หรอ
อุ้ย
โอเคโอเคโอเค
ของเลิศ ไม่ใครก็ได้มา
อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ
คือเขาอยู่กับเธอหมดเลยตอนเนี้ย
อุ้ย
ว้าย
ตัวอะไร
ว้ายว้ายมาดามปิง
ตัวขาวๆนี่คือตัวอะไรกูว่าเนี่ยแหละ
มาดาม
เดินเข้าไปดิ
ผี
มาดามหมูเด้ง
ไปดูมันมีตีนด้วยนะมันมีตีนตรง
หรอ
มันมีเท้าอ่ะ
ต้อง
มิ
เรา
เนียน
ต้องถ่ายเอาไว้
ฟัง
จ๋า
เธอเป่ามันได้ปะ
อยู่ไหน
เออ
โอ้ยกูแหลกมากพระโอ้พระเจ้าช่วย
ไม่มี อะไร
ว่า
นั่นการ์ดอะไรน่ะ
ทาโร่ไง
อ๋อยังยังไม่คิดว่าเปิดแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเตะวะ
อะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ
มึง
โอ้ยเปลี่ยนไพ่อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
พวกกูได้ไพ่ดีพวกกูได้ไพ่ดีเมื่อกี้ ผียังไม่มี
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้ป้าต้องใช้แฉลงงัดป้า
หรอนี่แสลงอยู่บนโซฟา เธอมาเอากับเราเร็ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มาเอาแฉลง
มึงเล่นเกย์เหรอ
เราเอาเอง
<laughs> มาค่ะ
ไปงัด
นี่ตรงนี้เลยโซฟานี้เลยเห็นประจำ
เราอยากโดนงัด
เราไม่อยาก ไปงัดเถอะ
เก็บได้ปะ
อยากไม่ได้อ่ะ
อยู่ไม่ได้หรอ
ใครเปิดลิซ่าล่ะลิซ่ามโนรา
คืออะไรอ่ะ
กูตายกูตายแล้ว
อ้า
ฉันก็เกลียดตัวเองอยู่เหมือน
กูตายแล้ว
อ้า
กัน ที่เกิดมาเป็นเช่นนี้
เดี๋ยว
อีเจตายค่ะแล้วอีดอก
เปิดไพ่ฉ่ำสนุกเกิน
อ๋อไม่ใช่มัน
หาผียังวันเนี้ย
เออ
เสียใจอ่ะทำไมกูตาย
คือถ้ามีรอยนิ้วมือมันจะเป็นหน้าตายังไง
มันจะเป็นรอยมือมันเลย
ก็เป็นมือเลย
สีเขียว
ไปหาชั้นบนเร็ว
เดี๋ยวเราไป
แล้วใครไปกับเรา
เราไปด้วยก็ได้
เฮ้ย
ก็ไปกันได้หมด
ทำไม อีเจ็ดเกิดได้อ่ะ เฮ้ยหรือไม่ใช่อีเจ็ด
เฮ้ยมาปา มาปาเกิดได้
จริงเหรอไหน
เฮ้ย
เกิดยังไงอ่ะ
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体。
แล้วนี่กูอยู่นี่
โอ๊ย
ตัวมึงผีไหมเนี่ย
มันเป็นไพ่เกิดแล้วก็ทีนี้กูได้เดินแถบแล้วกูก็เกิดมาใหม่
อ๋อ อ๋อ
เออเลิศเหรอ
เราจะเปิดอีกปะ
เกิดได้ทุกคนเลยปะ
พวกมึงมาข้างบน
มึงอยากจะเปิดมึงมันมา ว้า
ปิดประตูใส่หน้ากู
อีเจดราม่าสงวนสิทธิ์อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว มึงตอนเนี้ยอีรัตอยู่ห้องตรงข้ามเราแล้วอีไทยอ่ะไปไหน อีไทยตามมา
ขอไม่ตาย ใครจะตายก็ตายไม่ใช่กู
กูเดินมาหากู
ตายปะตายปะ
กดกับโคกไปเลย
ไม่ตายค่ะ
โคก
มึง
ปึ้ง
ยังอยู่ เอาไว้ คือที่มึงอยู่อ่ะปลอดภัยกว่าที่กูอยู่อีกอะ
ขนลุกค่ะโปเอ้ยขนลุกคึกเลย
เออมันน่าจะอยู่
คึกค่ะโปเอ้ย
เธอเหมือนอะไรนั้นเลยอ่ะเธอเหมือนนางแบบเลยอ่ะ
วิกตอเรียซีเครต
เธอเหมือนนางแบบกันเลยอ่ะ
ทำไมมีหลายชั้นจัง
สกินวิกตอเรีย
เป็นนางแบบ เป็นนางแบบฉันเป็นโมเดล
คือหลายชั้นคือสามชั้นหรือเปล่า อีแถบอีกแล้ว
เลิกแอบก่อน
ไม่ให้โจ๊กให้โจ๊ก
เออมา
ตลก
ให้โจ๊กโจ๊ก
อ๋ออ๋อ
ไปตลกไปปากเดียว
โอ้ย
อุ้ยมึง
หืม
มึง
อะไร ว้ายตุ๊กตาบราย
จะเล่นนะครับ
ตุ๊กตาบราย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะฟิลเมื่อกี้
อันนี้ปะ
มึงเปิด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 
มึง กูถือได้ปะกูจะตายไหมมันจะตายปะถ้าเราถือตุ๊กตา
อีไทยเปิดดิ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราถือกล้องให้เผื่อมันเอามา
มา
ไอ้ตุ๊กตามา
ปางเฮ้ยมีหนูรักต้องเป็นตุ๊กตาสีม่วงเท่านั้น
เออตุ๊กตาข้างล่างอ่ะ
อันนี้
ว้ายหน้าเหมือนกันเลยอีดา
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体。
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เรียกก็คือ
เสียงอะไรอ่ะเธอได้ยินใช่ไหม
เอากูเข้าไปด้วย
ปิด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  โอ๊ย อีเจนไปเรียกมันมาอีกแล้ว
เป็นส้มอ่ะเนี่ยนั่น
มึงมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
สี่มึงสี่สี่
โอ้ยโอ้ยร้องใหญ่นะร้องใหญ่นะอีน่าถ่ายไปดิหน้าเหมือนนั้นเลยอีน่า
กลัวเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอาอีไทยเอาอีไปใกล้ๆประตู มึงกูเหลือสองใบแล้วไม่เปิดแล้ว
เออ กลัวใช่ไหมกูก็กลัว
มึงไหนหาห้องผีแล้วเนี่ย
มึงทำไมมันเป็นฟูกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคุกหรือมันเป็น สถานที่จัดกิจกรรม
อัน
มึงแต่กูรู้สึกว่าผีหน้าคุ้นๆมากเลยเนาะ
หน้าคุณไรดอกเพื่อนมันเหรอ
ไม่
มึงเห็นเหรอ
มันเป็นผีที่เหมือนพวกกูเคยเจอแล้วอะ
โอ้โห
ผีที่หน้าเหมือนเพื่อนตัวเอง
มึงยังไม่ไปชั้นสามเลยนะไปชั้นสามไหม
มีด้วยเหรอ
มี
มาเอาไอ้นี่ก่อนที่วัดอุณหภูมิ
อ๋อโอเคได้
เราว่าผีนางเอก
คือกูต้องกลัวอีเจดที่ตายไปแล้ว
อีนูรัตคือทิ้งไปที่ตุ๊กตาควายมึงอะ
เออ
ตุ๊กตาบรา คือกูกลัวมากคือกลัวพวกมึงแล้วนะเหมือนกันเป๊ะอีดอก
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击。
ก็ เกี่ยวมันนะ
ตายอ่ะว้าย
ชอบกด E อ่ะชอบเผลอไปกดอุ๊ยน่ากลัวมาก
ใช่ไหม อันนี้คือแบบพี่สาวเนี่ยพาน้องสาวมาด้วย
เป็นนางแบบฉันเป็นโมเดล อย่าเปิด
เอาก็เปิดไปเลยเอา
แล้วเปิดไว้เลยเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเอาตัวใครไป น่าลายฟ้าไฟเหรอ
มีลูกเทพหลักชีวิตอยู่
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อีไทยไปวัดอุณหภูมิเร็ว
ที่ไหน
ก็เดินให้ทุกห้องไงไปชั้นสามชั้นสาม
ตอนนี้ มี
โอ้โหแล้วอันนี้กระดาษทิชชู่เหรออีดอก สุกะอุ้ยตกใจ คือชอบทำตัวเป็นจุดสนใจว่า
มันมี20
กูอยากรู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไป เป็นศูนย์ไหมไทยเป็นศูนย์ไหม
ไม่เป็น
แปลว่าฉันแต่มึงแปลว่าชั้นนี้ไม่ใช่ชั้นล่างดิ
จริงเหรอแล้ว
อีไทยมาชั้นนี้ก่อน
ชั้นบนมีอะไรอ่ะ
อีไทยมาชั้นนี้ก่อน
เออเออไปชั้นบนก่อน มาพาอีพวกเก้งมา
ฉันเป็นนางแบบฉันเป็นโมเดล
เนี่ยอีดอกอีไทโมเดลจริงอีดอก
วิห้องนี้ศูนย์ชั้นนี้ศูนย์
อุ้ยเหรอ
หาเลยไทยเท่าไหร่ศูนย์เท่าไหร่
เออหาเร็วหาเร็ว
0.10
อีปลาห้องนี้แหละ
มึงเดี๋ยวเรามาแอบในโรงศพแวมไพร์
แล้วอีตัวนั้นหรือเปล่าอีกวางนั้นน่ะที่มันยืนอยู่น่ะ
หรอ
กูอึ้งนะถ้าเดินได้อ่ะ
เออ อันนี้กลัวนะ
มึงไม่คอสเพลย์เล่น
เดี๋ยวสักพักเดินมาตบ ดูรัดไปไหน
อุ้ยอุ้ยร้องแรงมากเหมือนเรียกแม่
ๆอุ้ยรอเธออยู่ไหนเธอมันเขียนมันเขียน
กูจะไปที่แอบแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะติ๊กก่อนเขียนจ้าเขียน
หนูรัตไปหน้าประตูเพื่อนหน่อย
ทอยมันร้อง
เราเต็มแล้ว
อีทอย
ใครร้อง
มันขาดอะอีตัวนั้นนะอีดอกร้องช่ำ
ให้นะ ไม่ได้
อีตัวไหน
อีข้างหน้าเลยนี่แหละ
เอ็ดรอเราด้วย
ไปไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกับไทยเฝ้าไว้ให้ไม่เธอขึ้นมาดูเพื่อนเราก่อน
ทำไมอ่ะแล้วเราจะอยู่ทำไมให้มันฆ่าเหรอ
แล้วเธอไม่เป็นห่วงเหรอบ้างเหรอ
เอาแล้วมันจะฆ่าเราไหมล่ะ
วินิยายเกกเหรอ
นี่ยายตุ๊ด
อยากให้อยู่เฝ้า
ก็เรานี่ไงก็เราลงมาดู เธอเป็นอะไรเธอหึงเหรอ
อะไรคะเรากลัว
อุ้ย อะไร มึงเล่นเสียวอะไรกันดีอีดอก
ปา
ตลก เดี๋ยวหนูรัดน้อยใจนะพูดแบบเนี้ย
เออ
<laughs> คือเธอมีลูกแล้วลูกติดเหรอ เธอเอามันไปใกล้ๆเร็วเผื่อรับลูกเธอไปเลี้ยง คือเราต้องปิดไฟชั้นนี้ปะ เออ
โอ้โอ้กลัวกลัวอยากอยู่ไม่อยากอยู่คนเดียว
เราอยู่นี่ไง ไป เราจะไปวางเกียร์
เราจะไปจุดเผา
<laughs> ไปใส่อยู่ในบ้านจ้ะอยู่ชั้นบน
ใครมาเร็วถือตุ๊กตาลาบูบูมาด้วย
เดี๋ยวเรารออยู่บนรถ
ตลก อยากตายเหรอ
เพื่อความปลอดภัย ของทุกคน
ในรั้วนั่นแหละค่ะตายช้ำมาปังไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
แล้วกูจะเอาตุ๊กตาไปทำไมปัญญา
อ้าวเชี่ยกูหลงทาง อ๋ออยู่นี่
ก็วิญญาณ
เพราะเธอไหนอันนั้นไหนไฟเช็ค
ไฟเช็ค
อยู่กับกูอยู่กับกู
อ้าว
เอามาเร็วเอามาเร็วเดี๋ยวเราจุดธูปเออไม่ใช่
อุ๊ย เราหลงทางมันต้องขึ้นทางไหนอะ
ใช่
จุดธูปจุดธูปเรียกอีไทยอีไทยตรงไปทางนั้นแหละ
คือแบบว่า
เลี้ยวไปขวา
อย่ามาเข้าใกล้เรานะ
ตรงไปทางนั้นเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นบันไดเลย
เอาไปจุดแล้วในอีเจ็ด
แล้วไงต่อกดอะไรอะกดจุดเลยเหรอ
เออนั่นน่ะเออแล้วเธอก็เดินไปเลยเดินรอบๆเออเฟียสก็เดินกับที่โอ้วาร์ปแล้ว
วาย ตลก ตลกเน็ตอีรัตมาก
ไฟหรือยัง มึงมันก็ไม่เหยียบนะอีดอกตรงเนี้ย
เดินตามกูเหรอ
นี่ไงมึงมันเหยียบแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นรอยตีนเลย
คือมันเดินตามทูบมาหรือเปล่า
แต่มันเป็นรอยตีนอะไร
เนี่ยเป็นรอยตีนเลย
ทำไมตีนตลกจัง
เอาตีนตีนตีน
ตีนติดแกรน
ตีนใหญ่
ติดโลก
อะไรเงี้ย แฟดดังทั้งบ้านเลยอีดอก
สรุปมันคือวิญญาณใช่ไหม
ยานเหรอโอเคเดี๋ยวเราติดก่อน ไป
ไปหรอ
ขึ้นรถไป
เวลา
โอ้อีดอกไม่
วิ่งเหรอ
โผล่ไม่โผล่
แสดงว่าเป็นวิญญาณวัวเหรอ
อุ้ย
ใช่
ใคร
วิญญาณวัวตลก
ใครใครถึงหลังเป็นควาย
ไอ้กอด
ถ้าจะเล่นอย่างนี้
ควายในวิกตอเรียซีเคร็ท
<laughs> เล่น
มึงเห็นยังใครถึงคนสุดท้าย
<laughs>
คนที่หน้าเหมือนหมายูนิคอร์น
อุ้ย
อะไรมึงจะน่าเหมือนหมูเด้งเนาะ
โอ้ย เป็นไอ้นั่นมาสคอต
มึงหรือว่าอันนั้นวะปีศาจวะ ลมเงาอะไร
เออก็มันก็ไม่โผล่เนาะ
เป็นเหี้ยร่มเงาก่อน
หรอ